Kinkliang
ค่ะพบกับกินเกลี้ยงนะคะ วันนี้ก็กินเกลี้ยงเราจะมาทำน้ำเสาวรสนะคะ วันนี้เราจะใช้เสาวรสประมาณ2กิโลนะกับอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเสาวรสที่เหลือจากวันก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้างนะที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็มีเสาวรสนะ แล้วก็มีเกลือ นะคะ แล้วก็วันนี้เราเพิ่มเติมเรามีน้ำผึ้งด้วยนะคะ เป็นน้ำผึ้งป่า แล้วก็น้ำหวาน น้ำหวานเนี่ยเราก็เอาน้ำตาล ลงไปเคี่ยวในหม้อนะคะ แต่ว่าเราไม่ให้ข้นนะคะ เราเอาพอเป็นน้ำหวานนะคะ คือน้ำหวานนี้ เราทำหนึ่งครั้ง วันนั้นเราทำน้ำตาล ประมาณครึ่งกิโลได้ แล้วก็น้ำก็ ประมาณ ครึ่งลิตรนะคะ ครึ่งลิตรก็ได้มาเป็นน้ำหวานนะ แล้วก็ น้ำเปล่านะ น้ำต้มสุกนะคะ หรือจะเป็นน้ำที่เราซื้อมาทานก็ได้นะคะ ทีนี้ วันนี้เราจะทำให้ดูสองแบบนะคะ ก็คือแบบที่เราจะใช้ เครื่องปั่นนี้ อันนี้ทุกคนก็คงจะทำได้อยู่แล้วนะคะ ใช้เครื่องปั่น แล้วก็อีกแบบหนึ่งสมมติว่าบ้านใครไม่มีเครื่องปั่นนะ แต่ว่าบ้านเรามีกระชอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็หา ภาชนะอะไรที่มันก้นมันเรียบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะ มาทำอย่างนี้เพื่อให้ได้ น้ำเสาวรสออกมานะ แต่เดี๋ยวเราจะ อะไรนะ ปอกลูกเสาวรสไม่ใช่ปอก เอาเม็ดเสาวรสออกมานะคะ แต่ต้องระวังนะคะ เด็กทำไม่ได้นะ เด็กต้องระวังเพราะว่าเปลือกเสาวรสเนี่ยมันจะลื่นนะ วิธีการก็คือเรานะเอามีดจิ้มไปก่อนนะคะ อย่างนี้ นะคะ ไม่ใช่เราหั่นอย่างนี้เลยนะ อันตรายนะคะ มีดจิ้มอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ค่อย นะคะ พอมีดจิ้มแล้ว
เกือบไปนะครับเมื่อกี้
เราก็หั่นได้เลยนะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมี ผู้ช่วยนะ ผู้ช่วยจะมา
เกือบโดนตากล้องไปเมื่อกี้
เราจะมีผู้ช่วยมาเอาออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเสาวรสนะ ใส่ในนี้นะคะ
ชม
ไอเสาวรสลูกสีเหลืองเนี่ยเนื้อมันจะเยอะหน่อยนะคะ วันก่อนเราทำกับเสาวรสลูกสี แดงๆม่วงๆอ่ะ
แดงออกชมพูใช่ไหม
มัน เนื้อมันจะน้อยหน่อย นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรความอร่อยก็
เหมือนกัน
เหมือนกัน นะคะ อยู่ที่เรา จะปรุงรสนะคะ
ต้อง
ว่าเราชอบแบบไหนนะวันก่อนเราทำนะคะ เข้มข้นมากนะคะ ก่อนเราทำเข้มข้นมาก อร่อยมาก อร่อยเวอร์วัง นะ เดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะ จะมาทำกับวิธีที่ สมมุติว่าเราไม่มีเครื่องปั่นนะคร่าวๆนะคะเมื่อก่อนก็ทำวิธีนี้แหละ ใส่นี้ลงไปนะ ใส่ลงไป น้ำมันไหลลงไปแล้ว ทีนี้เราก็
ใช้แก้วบี้
ใช้แก้วบี้นี้เราทำวิธีนี้เราจะใช้เวลาหน่อยนะคะ อันนี้เราจะทำให้ดูแค่ ทำให้ดูคร่าวๆนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะ เราก็บี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้กรณีที่เราไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เห็นไหม เราก็ได้น้ำเหมือนกัน
เราก็ได้น้ำเหมือนกัน
นะคะเราก็ใส่น้ำลงไปด้วย
พอสมควรเลยนะครับ
เราก็ใส่น้ำลงไปไปช่วยมันนะคะ ไอ้ที่มันห่อ เมล็ดอยู่นะคะ เยื่อหุ้มเมล็ดมันก็จะแตกออกมานะคะ ถ้าเราทำเนี่ยเราใส่น้ำนะคะ ปริมาณเนี่ยเราก็กะดูแล้วก็เราก็ชิมนะคะ ถ้าเราใส่น้ำไม่เยอะมันรสชาติมันก็จะเข้มข้นนะคะ ก็เอาที่เราชอบเปรี้ยวนำหวาน หรือว่าหวาน มานิดนิดนึงเปรี้ยวตามนี้ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้นะคะก็จะประมาณนี้ เราก็จะบี้ไปเรื่อยๆ บี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราทำให้ดูนะกรณีที่เราไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เป็นเม็ดเม็ดเนี้ย เราก็ สามารถเอาไป เพาะได้นะ เราไปหว่านไว้เพาะได้ เดี๋ยวเรา จะทำด้วยเครื่องปั่นนะคะเพราะว่าเราแข่งกับเวลานะคะ อันนี้เราพอ อันนี้ทำให้ดูนะคะสมมติว่าบ้านใครไม่มีเครื่องปั่น เอาเมื่อกี้เราลืมบอกนะ เชฟเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้ลืม เราเหลือเอาไว้2 ลูกนะแล้วเราจะแกะไปให้หมดทีเดียวเลยก็ได้นะคะ
และแต่คนชอบ
ได้เหมือนกันแล้วก็เราค่อยเว้นอันนี้ไว้เพื่อไว้ใส่ในตอนที่เป็นน้ำเสาวรสแล้ว นะคะเดี๋ยวเราจะ ทำแบบวิธีรวดเร็วนะคะเราจะปั่นนะเดี๋ยวเรานี้ใส่เครื่องปั่นก่อน ตอนนี้ใส่ เอาเม็ดเสาวรสใส่ในโถนะคะเมื่อกี้เราปั่นไป1 โถแล้วแล้วก็เราก็ใส่น้ำด้วย นะคะ เราใส่น้ำทีนี้ เราก็จะไปปั่น ปั่นให้เม็ดมัน แตกเลยนะคะ แตก เรามาทำกันรอบสองนะคะ เมื่อกี้เราทำไปรอบนึงแล้ว แต่เราทำวิธีนี้เนี่ยเม็ดมันจะแตกไปเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ เราก็ ห่อมาแล้วก็เราจะบีบนะคะ มือเราก็ล้างสะอาดนะคะ เราทำกินที่บ้านเนี่ย คือถ้าเราสะดวกเรามีผลซอรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำกินเรามีเวลาเราทำกิน ก็จะได้น้ำสาวรสแท้ ทำก็ให้ลูกช่วยบ้างได้เป็นกิจกรรม ในครอบครัวด้วยนะคะ เราเหลือไว้2ลูกนะคะ เมื่อกี้เราเหลือผล ไว้2ลูก เราไว้ใส่ตอนที่ว่าเราปรุงรสเสร็จแล้วนะ แต่ว่าใครบอกใครไม่อยากกินที่เป็นแบบเม็ดอย่างนั้นก็ ไม่ต้องเหลือไว้ก็ปั่นให้หมดไปเลยได้นะคะ เราก็บีบนะให้หมดเลย แต่น่าจะเข้มข้นอีกแหละวันนี้ เพราะว่าเราชอบทำ แบบเข้มข้น
เจ้มจน
คือยังไงก็เราก็ทำกินเองอะนะคะ ทำกินเอง แล้วก็เราจะแบบไม่เข้มข้น ก็แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเราอยากให้ปริมาณเยอะๆก็เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปหน่อย แต่วันนี้เราก็จะเพิ่มน้ำสักนิดนึงนะ ลองดูก่อนนะคะ อันนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวหลานจะมาที่บ้านด้วย อันนี้เมื่อกี้ที่เราทำกับ กระชอนนะ เราก็มารวมกันเลย เช็ดโต๊ะแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ เราได้สองชามใหญ่ๆนะ เราจะเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำสักนิดก็ได้ เพราะว่า จะมีแขกมาด้วย เข้มข้นแล้วทีนี้พอเราใส่เราแช่ในตู้เย็นนะ พอเราปรุงรสเสร็จเราแช่ในตู้เย็นนะ ไม่ต้องถามนะคะ ว่าหายไปไหนหมดนะคะ นักกินนะ นักกินจะเร็วมาก นี่เป็น น้ำหวานนะคะ หรือเรียกว่าน้ำเชื่อมก็ได้เราใส่สักแค่นั้นก่อน เราใส่เนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบใส่นะคะ เพราะว่า เราต้องปรุงไปเรื่อยๆเกลือนะ
เราต้องปรุงไปชิมไปใช่ไหมครับ
ปรุงไปชิมไป อันนี้เป็นน้ำผึ้งเดี๋ยววันนี้เราจะใส่น้ำผึ้งด้วย
รอบก่อนไม่ใส่
เราไม่ใส่ก็ได้นะแต่นี้เราเพิ่มคุณค่าทางอาหารเข้าไปอีก
จัดไป จากนั้นก็มนุษย์
มาคน
อ๋อคน
เกลือ ถึงเวลาชิมแล้ว แต่กล้องของเราก็เป็นคนที่อยากรู้อยากลองนะคะ
เดี๋ยววันนี้อาจจะหายไปครึ่งแก้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ครึ่งแก้วครึ่งโหล
ชิมก่อนนะ
ให้ตากล้องชิมหน่อย
ยังเน้นไปทางเปรี้ยวมาว่า เห็นไหม เปรี้ยวเดี๋ยวเราใส่ น้ำหวาน เสาวรสลูก เหลืองๆเนี่ยนะคะ จะ มีความเปรี้ยวมากกว่าเสาวรสแดงนะคะ เดี๋ยวเราไม่ต้องกลัวนะคะโถนี้เลยเรามีน้ำหวานอีกนะคะน้ำหวานเราทำไว้ อันนั้นเม็ดมัน
เม็ดมันเหรอ
เม็ดที่มันหล่นไปไม่เป็นไร
อ๋อ
ลองอีกทีลองชิมอีกที
ตากล้องชิม
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วโอเคแล้วเนี่ย ชิมตากล้อง เป็นไง ใส่เกลือตะกี้ก่อน ใส่เกลือตะกี้ก่อน
อยากให้ท่านผู้ชมดูหน้าตากล้องนะครับแต่ละการละชิมแต่ละครั้ง
เราชิมไปเราก็แต่งรสไปนะคะไม่เป็นไร เราอย่าเพิ่งรีบใส่ อะไรให้มาก แต่ทีแรกนะคะ ใส่เกลืออีกนิดหนึ่งตากล้องบอกว่ายังเปรี้ยวอยู่
ไม่นิดแล้วนะครับเกลือครับ
เสาวรสนี้ เสาวรสไอ้ ลูกเหลืองนี่มันจะเปรี้ยวนำหน่อย เอาใส่ น่าจะโอเคแล้วรอบนี้ เกลือก็น่าจะประมาณ1ช้อนชาได้หรือว่าสัก2ช้อนชาก็ไม่เป็น เพราะว่ามันเข้มข้นน่ะนะคะมันก็เลยเปรี้ยว ชิมอีก ชิมจะหมดแล้วนะ
เป็นไงบ้างครับ
นี่แหละ
ด่านนี้แหละ
Very good เลยใช่ไหม
โอแล้วใช่ไหม โอเคแล้วรอบนี้เดี๋ยวขอยั่วๆด้วยน้ำผึ้งอีกนิดนึงนะคะ
ไม่สุดนะครับ
น้ำผึ้งนี้ก็หวานหวานนะคะเป็นน้ำผึ้งป่าแท้ เลย หาก คุณผู้ชมดูแล้วนะคะข้องใจอะไร ตรงไหนนะคะ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ เราก็ทำเมนูที่เราทำกินกันที่บ้านนะคะ แล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็น ที่ทุกคนในบ้านจะชอบจะโปรดปรานกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยปรุงนะคะ เราปรุงรสแต่งรสเหมือนกับอันนี้เลยนะคะ อันนี้เราจะเสิร์ฟกันก่อนนะคะ ให้เสร็จ เรื่อง เราจะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่โถนะคะ ใส่โถก็เก็บง่ายเทง่าย โอเคค่ะ เดี๋ยวใส่โถก่อนนะ เมื่อกี้ที่เราทำนะคะ เราก็เอามาใส่ โถนี้นะคะ ได้หนึ่งโถ แล้วก็ ทีนี้ อันนี้เราก็ปรุงแล้วที่อยู่ในชามนี้นะคะ เราก็ปรุงรสแล้วโอเคแล้ว ทีนี้ที่เหลือไว้2ลูกใช่ไหมคะเมื่อกี้ อันนี้กรณีที่คนไม่ชอบไม่เป็นไรนะจ๊ะ นี่ ใส่ไป ใส่ไปเราได้กินเม็ดมันด้วย นะ ทีนี้ จ้า เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เราเสิร์ฟกับเปลือกของเสาวรสนะคะ แล้วเดี๋ยว พิสูจน์ว่าอร่อยจริง ให้ตากล้องหนึ่ง แล้วก็ให้ เด็กข้างๆหนึ่งนะคะ เป็นไงคะ โอเค อร่อยจ้า สองคนนะคะ
เหมือนเสาวรสในป่า
กินเกลี้ยงเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกินเกลี้ยงด้วยนะจ๊ะ น้ำเสาวรสจ้า ก็
ใครชอบก็ กดไลค์
ใครไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe ด้วยนะคะ
ไม่ชอบก็ต้องกดนะครับ
แล้วก็
เพราะเราบังคับ
ติดตามว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ กินเกลี้ยงค่ะ